สมมุติ คุณเป็นคนถ่ายภาพดีมาก คุณอาจจะสอนการถ่ายภาพก่อสร้าง ให้ดูดี คนถ่ายภาพก่อสร้างแล้วดูดียากมากเลยนะ เดี๋ยวครูโน้ตให้เลย การถ่ายภาพ ก่อสร้าง ให้ดูดี ถามว่าทำไมถึงยากเพราะอะไรก่อสร้างไซต์ก่อสร้างไม่มีวันสวย มันก็จะมีเศษปูนเศษอิฐเศษเหล็กเศษ หินแคมป์คนงานนู่นนี่นั่นอยู่เป็นสม่ำเสมอต่อให้เรียบร้อยยังไงมันก็จะเจอพวกนี้ต่อให้บ้าน100 ล้านครูปุ๊กเป็นที่ปรึกษาให้บ้านประมาณ80 ล้าน ก็เจอแคมป์ เจอเลี้ยงไก่ด้วย ก็เจอเหมือนกัน แต่ทำยังไงให้เวลาเราถ่ายรูปไปแล้วเราสื่อไปแล้วเนี่ยให้มันสวย ให้มันลืมเรื่องพวกที่มันไม่สวยไป มันทำได้ เหมือนในคอร์สเช่าบ้านอะ ถ่ายรูปบ้านยังไง ให้ดูกว้าง ให้ดูขายได้แต่ไม่หลอกตา หมายความว่าไม่ต้องไปแต่งรูป แต่ถ่ายยังไง บางคนเฟอร์เก่ามากแต่ถ่ายแล้วไป retouch ให้เฟอร์ใหม่เวลาลูกค้ามามันไม่ใหม่เหมือนในรูปเขาก็ไม่เอาอยู่ดี แต่สิ่งที่ครูปุ๊กสอนคือถ่ายรูปยังไงให้มันรู้สึกกว้าง ให้มันรู้สึกดึงดูดตาแต่ว่าของจริงแล้ว ไม่ได้แย่ไปกว่ารูป อาจจะดูไม่เหมือนบ้างแต่ก็ไม่ได้แย่ไปกันเยอะอันนั้นคือวิธีการถ่ายรูปอันนั้นสอนอยู่ในเรื่องของบ้านเช่า นะคะแต่เทคนิคการถ่ายรูปก่อสร้างให้ยังไงให้มันดูดีให้มันดูน่าขายให้มันดูแบบ ขายได้อะ แล้วเป็นยิ่งเป็นไซต์งานด้วยเนี่ย มันมีเทคนิคการถ่าย มุมไหนที่ไม่ควรถ่าย บางทีทีมงานครูปุ๊กเขาไม่รู้ไง บางจุดที่แบบยังไม่ได้เก็บงานเช่นหัวเสายังไม่ได้เก็บงานก็ไปถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาคนเห็นก็จะรู้สึกไงเฮ้ยทำไมหัวเสาเป็นงี้เฮ้ยทำไมนี่มันไม่เก็บ ส่งงานแบบนี้เหรอจริงไม่ใช่มันยังไม่ถึง process เก็บงานตรงนั้นเลยมันยังไม่ได้เกลาปูนหัวเสาเลยแต่ด้านไปถ่ายมาคนก็รู้สึกว่าตรงนั้นเป็นจุดบอดใช่ปะ ก็ไม่ควรถ่ายไง ทีเนี้ยถ้าคุณอยากจะสอนคอร์สนี้นะ หลักการถ่ายส่ง หลักการถ่ายภาพอาคารที่ยังไม่เสร็จก่ออิฐถ่ายตรงไหน พื้นถ่ายยังไง ถูกปะอันนี้ก็เป็นคอร์สได้แล้วนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น คำว่าเรายังไม่เก่งขนาดนั้น ไม่ควรมี แต่ถ้าคุณยังไม่เก่งขนาดนั้นจริงๆแล้วคือคุณไม่มั่นใจ คุณอาจจะเก่งเท่านั้นแหละ เก่งกว่าที่คุณคิดอะแต่คุณไม่มั่นใจสิ่งที่ต้องทำคืออะไรคุณไปเรียนเพิ่ม เพราะฉะนั้นคำว่า เราคงไม่เก่งขนาดนั้น คุณต้องทำไมคะ delete มันทิ้งไป แล้วคุณไปเรียนเพิ่ม เรียนเพิ่มก็ได้